บ้านสามมหภาคคนตาย ตอนที่1ชาร์ปจับหัว
Ghost.
โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องอธิบาย หรือพอสระอูดอถึงมันอย่างไรดี บางเรื่องถ้าไม่เห็นด้วยตาก็คงไม่มีวันเข้าใจ และบางเรื่องแม้จะได้เห็นแล้วด้วยตา ได้สัมผัส ได้ลิ้มรสความรู้สึกในช่วงเวลานั้น ลึกลงไปในหัวใจ เราก็อาจยังไม่อยากยอมรับมันอยู่ดี ถ้าถามว่าเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ใช่ เรื่องผีไหม ก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะมันก็มีผีอยู่ในนั้น แต่มันคงจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์เสียมากกว่า ชีวิตจริงไม่ใช่นิยาย อาจไม่ได้มีฉากผีน่ากลัวกลังให้ตกใจอย่างใน
Ju-on.
หรือบรรยากาศบีบคั้นเหมือน
Insidious.
จุดจบไม่ได้สวยหรู และบางเรื่องมันก็ยังไม่ได้จบลง เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังคือ ประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผมในช่วงเวลา10 กว่าปีที่ผมเป็นอย่างนี้ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน ผมไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวง หรือมอมเมา แค่อยากเล่าให้ฟังก็เท่านั้น หากเรื่องนี้ไม่ถูกใจท่านก็ขอให้อ่านเพื่อความบันสระเอ ทิ้งเท่านั้น และสุดท้ายหากท่านจะคิดว่ามันคือนิยาย หรือเรื่องแต่ก็สุดแล้วแต่ท่านก็แล้วกัน เหมือนกับทุกๆครั้งผมไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปข้องเกี่ยว หรือข้องแวะเรื่องราวใดๆด้วยตัวเองเลยสักครั้ง เกือบทุกครั้งที่เรื่องราวเหล่านี้วิ่งเข้ามาหาผมอย่างจงใจคล้ายความบังเอิญแต่ผมคิดอยู่เสมอว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนั้น ในช่วงเวลาเย็นๆหากผมมีเวลาว่างผมมักจะไปนั่งเล่นอยู่ที่พระราชวังจันทร์ซึ่งตอนนี้สระเอ ปอไม้ไต่กู้นอทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและโบราณสถานที่นั่นเป็นที่ที่ร่มรื่นพอสมควรสำหรับตัวเมืองพิษณุโลกในเวลานี้มีผู้คนมากมายมาวิ่งมาเดินเล่นมีแม้กระทั่งครูสอนฟันดาบอยู่ใกล้ๆกับวัดโบราณผมมักจะไปนั่งเล็งตากลมอยู่ตรงขอบเมืองเก่าตรงข้ามกับต้นโพใหญ่หลังศาลสมเด็จพระนเรศวรหลายครั้งที่คนมักจะมองผมแปลกๆประมาณว่าไปนั่งทำอะไรก็ช่างเขาเถอะบางคนถึงขั้นเดินเข้ามาขอดูดวงคิดว่าผมเป็นหมอดูมาเปิดโต๊ะแถวๆนั้น ผมก็ปฏิเสธไปเหมือนทุกๆทีแต่ครั้งนั้นแปลกกว่าทุกครั้ง ในขณะที่ผมกำลังนั่งเล่นมือไปเรื่อยๆเหมือนทุกที มีผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะเข้าใกล้40ถือของพรุงพรังมาแต่ไกล ตอนแรกคิดว่าเขาคงจะหอ บะของมาถวายสมเด็จท่านที่ศาลแต่เปล่าเลยเขาเดินตรงมายังต้นโพใหญ่ใกล้ๆกับที่ผมนั่งอยู่เท่าที่เห็นของที่นำมาก็เหมือนกับการแก้บนทั่วๆไปมีบาสีมีตุ๊กตาอาหารน้ำหวานน้ำเปล่าผมไม่ได้ตั้งใจจะจ้องอเขาขนาดนั้นแต่ก็ลืมตัวมองเขาอยู่นานสองนานตั้งแต่ต้นจนจบผู้ชายคนนั้นเดินมาด้วยท่าทางเร่งรีบตั้งแต่ที่เห็นตลอดจนจัดข้าวของถวายด้วยตัวคนเดียวท่าทางเหนื่อยพอสมควรเขายืนปาดเหงื่อหันหลังกลับมาก็สบตาเข้ากับผมพอดีผมที่เพิ่งรู้สึกตัวว่าเสียมารยาทนั่งจ้องเขาอยู่นั้นก็รีบหลบสายตาทันทีพี่เขาเดินตรงเข้ามาหาผมที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางยิ้มแย้มแต่เนื้อตัวเปียกเหงื่อจนชุ่มขอนั่งด้วยคนนะครับวันนี้ลมดีผมได้แต่พยักหน้าตอบรับไปไม่กล้าชวนคุยเพราะรู้สึกอายกับความลืมตัวของตัวเองแล้วจะลุกกลับทั้งอย่างนี้เลยก็คงจะดูน่าเกลียดไปใหญ่มานั่งเล่นอย่างนี้บ่อยไหมครับเมื่อก่อนพี่ก็ชอบมาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ว่างเลยก็ไม่บ่อยนะครับถ้าว่างก็มาบ้างรถมันเยอะพี่มาบ่อยมากแต่มาแก้บนนะไม่ได้มานั่งเล่นทันทีที่พี่พัดเริ่มชวนคุยบรรยากาศก็คลี่คลายลงในทันทีพี่เขาโอเคย่ามาเรียนที่พิษณุโลกแต่ผมก็ไม่ได้ถามเอาไว้ว่าที่ไหนบ้านจริงๆเขาอยู่ที่พิจิตรซึ่งก็ใกล้นิดเดียวหลายครั้งที่พี่เขามาแก้บนที่นี่เพราะมีเรื่องให้ต้องมาขออยู่เรื่อยๆถึงจะไม่นานมากแต่เราก็คุยก็ไม้หันอากาศนค่อนข้างถูกคอจากเรื่องราวทั่วๆไปก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเรื่องผีผีสางสางอาจเพราะบรรยากาศมันเอื้อให้ละมั้งพี่เขาพบเจอเรื่องราวพวกนี้มาไม่น้อยเช่นกันส่วนผมยังคงเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ได้เล่าเรื่องของตัวเองออกไปมากนักน้องใส่แหวนอะไรครับถามได้ไหมมีของขลังแนะนำพี่บ้างไหมมันอาจจะเป็นคำพูดติดตลกแต่พี่เขาก็เว้นช่วงให้ผมตอบเหมือนอยากได้คำตอบจริงๆแหวนที่ผมใส่เป็นแหวนรูปโอมที่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปผมตอบไปอย่างนั้นพี่เขารู้อยู่แล้วถึงความหมายของสัญลักษณ์นี้และผมจะมีแหวนสมเด็จพระนเรศวรอีกอันหนึ่งที่ได้มาตอนจบมัธยมน้องนับถือสมเด็จด้วยหรือครับพี่นับถือท่านมากๆเลยเหมือนจะเป็นการอเปิดประเด็นใหม่ๆให้เราได้คุยกันเราคุยกันตั้งแต่เรื่องประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆหนังในโรงภาพยนตร์ที่ดูซ้ำกันไปหลายรอบสุดท้ายความบังเอิญที่ผมแสนจะไม่ชอบกันก็มาถึงถ้าน้องชอบเรื่องท่านลองไปอ่านกระทู้พันทิปสิมีคนเขียนถึงอยู่นะหรอครับชื่ออะไรครับผมจะได้ไปลองอ่านบ้างสาบานเลยว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นตัวเองเพราะมีคนเขียนถึงท่านเยอะมากกระทู้เกี่ยวกับท่านมีมหาศาลถ้าคิดจะลองสระเอ สิรอการันชอดูใน Google แต่คำตอบจากปากพี่พัดคือ ลูกพระนเรศใช่ครับกระทู้ของผมเอง กระทู้แรกเลยที่เขียนแม้จะไม่ใช่ชื่อเต็มๆของกระทู้นั้นแต่หลายคนก็จำได้แค่พยางค์หลังเหมือนกับพี่คนนี้ ผมไม่ได้ตอบกลับไปว่า ผมเขียนเองพี่ อะไรทำนองนั้นได้แต่นั่งฟังเงียบๆตามเดิม แต่มันก็มีความรู้สึกกรุ่นอยู่ในใจลึกๆที่อธิบายออกมาค่อนข้างยาก จากอากาศที่เย็นสบายมีลมอ่อนๆพัดมากลายเป็นความเย็นที่ทำให้ขนลุกชูชันไปทั่วทอ ไม้หันอากาศ โถงอร่างกาย อาการปวดหัวเริ่มปรากฏ เรียกว่าเจ็บ คงจะเข้าใจง่ายกว่า ลองนึกว่ามีใครเอาเข็มแหลมๆมาทิ่มที่กลางกระหม่อม ถอนออกแล้วจิ้มมาอย่างนั้น อาการนี้มักจะเกิดขึ้นเวลาที่มีใครอยากจะสื่อสารหอรอสระอือ อกอะไรกับตัวผมสักอย่าง พี่พัดยังคงเล่าต่อไปอย่างสนุกสนาน ไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตัวผมแม้แต่น้อยพี่เคยส่งข้อความไปถามนะครับ แต่เขาไม่ได้ตอบกลับประโยคเดียวทำเอาผมต้องกันกลับไปมองหน้าพี่เขาที่ตอนนี้ฉายแววเศร้าปนเครียด ถ้าฟังดูแล้วมันก็คงเหมือนกับละครนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมได้เห็นในชั่วเสี้ยววินาทีหนึ่ง ภาพของชายตรงหน้าผมมีเงาซ้อนทับของทหารโบราณ เพียงแค่กระพริบตาเดียวก็หายไปคนของเรา กระแสเสียงที่ไม่ได้ยินมาเสียงนานดังมาจากที่ไกลๆรอบด้าน แม้จะเบาแต่ก็ชัดเจนความรู้สึกที่เข้ามากกระทบนั้นผมจำได้ดี ท่านไม่เคยทิ้งคนของท่านจริงๆ ผมไม่ค่อยได้บอกใครมากนักถึงเรื่องราวที่ผมเขียนไม่เคยบอกว่าผมเป็นใครหน้าตาอย่างไร แต่ครั้งนั้นก็ตัดสินใจบอกเขาไปตรงๆ สีหน้าของพี่พัดยังติดตาผมจนถึงทุกวันนี้ พี่เขาตกใจมาก แต่มากไปกว่านั้นคือผมเองที่อยากขอโทษพี่สระเอ ขาเรื่องข้อความ ไม่ใช่ผมไม่ตอบ แต่ผมยังไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำจำนวนข้อความที่เข้ามาไม่ใช่น้อยๆยิ่งโต้ตอบกันได้ยิ่งทำให้การค้นหาข้อความเป็นไปได้ยากมาก ผมขอข้ามช่วงแนะนำตัวกันไปเลยแล้วกันนะครับ เรื่องที่เป็นสาเหตุให้พี่พัดต้องคอยมาขอมา แก้บนอยู่เสมอๆคือเรื่องที่บ้านของพี่พัดเป็นครอบครัวใหญ่มีพี่ป้าน้าอาอาศัยอยู่ด้วยกันในที่ดินขนาดใหญ่ ทั้งบ้านมีอาชีพทำนาทำสวนเหมือนหลายๆครัวในละแวกนั้น แต่พักหลังมานี้คนรุ่นใหม่ๆอย่างพี่พัดก็เริ่มที่จะหันมาจับอย่างอื่นบ้าง เช่น เปิดอู่ เปิดร้านอาหาร ค้าขาย เศรษฐกิจที่แย่ลงทุกวันสภาพอากาศที่วิปริตจนเดาใจไม่ถูกทำให้พืชผลเสียหายไม่ออกดอกออกผล เหมือนแต่ก่อน แม้จะมีทางออกมากมายด้วยวิทยาการสมัยใหม่ แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ คนรุ่นก่อน อย่างพ่อกับปู่ของพี่พัดหันมาทำตาม และเห็นด้วยกับวิธีการที่พวกเขาไม่เข้าใจ เมื่อที่นาเริ่มประสบปอไม้หันอากาศจะหานานหลายปีเงินทองที่เคยมีสะสมมาก็ร่อยหรอลงทุกวัน ปู่ที่เป็นแกนนำหลักทางด้านจิตใจ และอาชีพของคนในบ้านก็เหมือนจะอยู่ได้อีกไม่นานด้วยอายุและโรคประจำตัวที่มี คนรุ่นหลานเริ่มที่จะไม่สนใจการทำนาทำสวนอีกทอสระอุกอคนอยากมีอาชีพอื่นจึงเลือกที่จะไปหางานทำในตัวเมืองบ้าง ไม่ทำอะไรเลยบ้าง สุดท้ายคนทั้งบ้านก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่า วันหนึ่งถ้าหากไม่มีปู่แล้ว ที่ดินทั้งหมดจะถูกแบ่งกันอย่างเท่าเทียมใครจะเอาไปทำอะไรก็เอาไป จะขายจะปลูกบ้านจะเปิดร้าน แล้วแต่ใจจะคิด แต่นั่นคือเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ทุกคนก็หวังว่ามันจะมาถึงในเร็ววัน ยกเว้นคนไม่กี่คนที่ยังรักในวิถีเดิม และที่แน่ๆคือพวกเขายังไม่อยากเสียพ่อไปในตอนนี้ พ่อของพี่พัดเป็นหนึ่งในพี่น้อง7คนที่ยังประกอบอาชีพนี้อยู่ และเป็นลูกคนโตที่ใกล้ชิดกับพ่อที่สุด พี่น้องอีก 2-3 คนก็เช่นกัน ยังดูแลยังอยากให้พ่ออยู่ไปอีกนานๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเอกสารอาไม่ใช่ทุกคนที่คิดอย่างนั้น พี่น้องที่เหลือนั้นแค่อยากได้ที่ดิน และไม่อยากมีภาระต้องมาดูแลคนป่วยอายุมากให้เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด คือที่ดินมีทั้งคนอยากได้ และไม่อยากไม้มาลาย ดอโท ไอ้ที่อยากได้ก็อยากไม่เท่ากัน ทำไมต้องแบ่งเท่ากัน ฉันเป็นพี่นะต้องได้เยอะกว่าสิ คำว่าครอบครัวเริ่มมีปัญหา คนในบ้านทะเลาะกัน แย่งกัน เหมือนไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันน้องคิดว่าเขาทำร้ายกันอย่างไรแล้วครับด่ากัน ทำร้ายกัน มันก็ใช่ครับ แต่เขาไม่ได้มาต่อยมาเตะอะไรอย่างนั้น แต่เขาเลือกที่จะใช้คุณไสยทำร้ายกันแทนบ้านของพี่พัดจะแยกออกเป็นหลายหลังในที่ดินเดียวกัน บ้านแต่ละหลังไม่ได้ใหญ่เพียงแค่พออยู่อาศัย จะมีบ้านหลังแรกคือบ้านของปู่ที่ใหญ่ที่สุด บางคนเก็บเงินได้ แต่งงานก็ออกไปอยู่ต่างอำเภอบ้าง ต่างจังหวัดบ้าง ก็พอจะเรียกได้ว่าพวกเขาอยู่กันอย่างเป็นเอกเทศ บ้านใครบ้านมัน หลายครั้งที่เกิดเหตุประหลาดน่ากลัวขึ้นกับคนในบ้าน คนที่เจอบ่อยที่สุดคงจะเป็นพ่อของพี่พัดเพราะเป็นคนที่มาดูแลปู่มากที่สุด ใกล้ชิดกับปู่มากที่สุด ในตอนแรกทุกคนคิดว่าคงมีคนคิดไม่ดีจะทำให้ปู่เอกไปเร็วขึ้น แต่พอมาคิดอีกในหนึ่งอาจเป็นความระแวงว่า พ่อจะได้ที่ดินมากกว่าคนอื่นๆ หรือไม่ก็ได้ไปอยู่คนเดียวก็ได้ เราคุยกันมาถึงตรงนี้เวลาก็จนจะค่ำแล้วพี่พัดเลยชวนผมไปนั่งหาอะไรกินนั่งคอ สระอุยอกันเพราะอยากจะหาทางออกเหมือนกัน เราย้ายมานั่งคุยกันที่ร้านนมริมฝั่งแม่น้ำน่านที่เพียงแค่ข้ามถนนมาก็ถึง ความน่ากลัวของเรื่องนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวเพราะเขาไม่ได้อยากทำให้กลัว แต่เขาจะเอาไม้หวนหอโทถึงตาย แม้แต่พี่พัดเองที่เป็นรุ่นหลานไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรในมรดกชิ้นนี้ก็ยังพลอยโดนไปด้วย เรื่องแรกที่ผมได้ฟังก็คือ ช่วงที่พี่พัดยังเรียนอยู่พี่เขาใช้มอเตอร์ไซค์ในการสัญจรเอาสะดวกเหมอสระอืออนคนอื่นทั่วๆไป แต่สิ่งที่แปลกคือมักจะมีคนเห็นเงาของใครบางคนนั่งคร่อเมตรอยู่บนรถของพี่พัดในช่วงเวลาต่างๆ ไม่ใช่แค่กลางคืน บางครั้งกลางวันแสกๆแดดเปรี้ยงๆก็มีคนเห็น ครั้งแรกที่มีคนเข้ามาบอกเรื่องนี้กับพี่พัดคือ ยามประจำตึก โปรดติดตามตอนต่อไป อยู่ในรายการ